ส้มเขียวหวานผลไม้ดับกระหาย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้จากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะครับ ซึ่งเขาได้เผยแพร่สาระความรู้เกี่ยวกับคุณประโยชน์ของส้มเขียวหวานนะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่ส้มออกผลผลิตสู่ตลาดค่อนข้างเยอะนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าส้มเขียวหวานเนี่ยเขามีคุณประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ อันแรกก็คือช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือด มีวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ ใช้เป็นยาแก้ไอและช่วยขับเสมหะ เป็นยาขับลม แก้อาหารไม่ย่อย บรรเทาอาการกระหายน้ำ และป้องกันการติดเชื้อจากแบคทีเรียนะครับ ทั้งหมดนี้คือคุณประโยชน์ของส้มเขียวหวานนะครับ ซึ่งเป็นผลไม้ที่กำลังออกสู่ตลาดค่อนข้างเยอะในช่วงนี้นะครับ